กินได้แล้ว โอ้ต้นน้อยๆนี่ผักที่ปลูกไว้ ยังไม่ถึงเดือนครับกำลังงาม วันนี้เราก็เก็บไปแบ่งปันพี่น้องพระนามชน นะครับ ทุกวันศุกร์ เราจะหิ้วปิ่นโต นะครับ นุ่งผ้าซิ่นถือปิ่นโต นะครับ แล้วก็กินข้าวร่วมกันทุกวันศุกร์นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่จะสร้างความ สัมพันธ์ที่ดีให้กับพี่น้องนะครับ ก็เก็บผักที่บ้านพนักงานจังหวัด แต่ละคนก็เก็บมาสมทบกันครับ สร้างความสุข ในการทำงานนะครับ ต่อเนื่องคือพลังนะครับ ในช่วงวิกฤตนี้เราอยู่บ้านปลูกผักนะครับ เพื่อที่จะได้ออกกำลังกาย นะครับ ได้กินอาหารที่ดีปลอดสารพิษ มีสุขภาพแข็งแรงต่อสู้กับโควิดนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือเราสามารถลดรายจ่ายได้ครับ